ขอกราบสวัสดีทุกท่านก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ กราบนมัสการหลวงพ่อครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นกันเองมากขึ้นกว่าทุกๆวันเนาะเพราะเราก็รู้จักกันมาเยอะแล้ว มันเป็นวัน เกือบสุดท้าย ที่พวกเราได้ นัดพบกัน ได้มาเรียนรู้กัน เหมือนแม่น้ำทุกสายไหลมารวมกันที่ เขื่อนอุบลรัตน์ ตอนนี้น้ำมันรวมกันหมดแล้วไม่รู้หรอกว่าใครมาจากสายไหน แม่น้ำสีอะไร เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหมดแล้ว ก็คือเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายนั้นเรียกว่า เป้าหมาย แห่งการ หลุดพ้นหรือแห่งการพ้นทุกข์ ก็ว่าได้เพราะแต่ละคนก็คงมีเป้าหมายตรงจุดตรงนี้เป็นหลัก นะครับ แม้ผู้พูดเองก็มีเป้าหมายตรงนี้ แต่ทีนี้สำหรับวันนี้ ในช่วงนี้ พ่อดิษฐ์ก็จะขอกล่าว ในการที่ก่อนจะจากกันในวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ยังไม่ คงไม่มีโอกาสแบบนี้แล้ว ก็โดยใจจริง ด้วยความรู้สึกที่เป็น ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ทั้งที่ไปคอร์สมาเป็นสิบสิบคอร์ส เป็นสิบสิบคอร์สคือความรู้สึกนี่ไม่เคยเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้ ไม่เคยมีความรู้สึกว่า บุคคลที่มาทั้งหมดนี้นั้น มีเป้าหมายมี ความประสงค์แบบเดียวกับเรา แบบเดียวกับเราคืออะไร คือการที่เรามาแล้วเรามา ไม่ได้มาเอา ไม่ได้มาเอาความรู้ ไม่ได้มาเอาความเข้าใจ ไม่ได้เอามาเอาความเก่ง แต่เรามาปลดปล่อยทั้งหมด ที่ว่ามาทั้งความรู้ทั้งความเข้าใจ ทั้งการปลดปล่อย ตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเดินออกจากบ้านมา ให้ทบทวนดูว่า เราเอาอะไรมาด้วยมั่ง เอาความรู้สึกยังไงมา เอาความรู้สึกว่า เบื่อเอาความรู้สึกว่ายินดีเอาความรู้สึกว่ามีความหวังว่า เมื่อไปแล้วเราจะได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้หรือไม่ได้ ใน2 วันที่ผ่านมา ท่านอาจารย์ก็บอกแล้วว่า ทิ้งหมด ปล่อยหมด ในหลักการ ในความรู้ ในความเห็น เปลือยตัวมาเลย ถึงเราจะไม่เปลือยอกเปลือยนั่นมาแต่เราก็เปลือยตัวเราเอง คือไม่มีอะไรที่เป็นพันธนาการ ไม่ว่าทั้งความรู้ความเข้าใจไม่ว่าทั้งความยินดียินร้ายไม่ว่าทั้งสิ่งต่างๆทิ้งหมด คือเรามาที่นี่เพื่อการทิ้ง ลองก็เมื่อถึงตรงนี้ก็ลองทบทวนดูว่า เราทิ้งอะไรไปได้มากน้อยแค่ไหน เพราะพรุ่งนี้เราก็จะต้อง กลับไปแล้ว เรากลับไปแล้วเราแบกอะไรคืนไปมั่ง เราภาคภูมิอะไรใจไหมภาคภูมิใจว่าโหเรารู้สิ่งนั้นเรารู้สิ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปโม้ให้คนนั้นฟังคนนี้ฟังมันมีไหม หรือมันไม่มี เนี่ยสิ่งเหล่านี้ แล้วมันมีอะไรอยู่ มันมีตัวเบาอยู่เลยเพราะทิ้งหมดแล้ว อย่างนี้ไหม เนี่ยเราก็ทบทวนดู สำหรับพ่อดิษเองนะ มีความรู้สึกแบบว่า เราก็ไม่คิดว่า มาทำสิ่งนี้ แล้ว มันรู้มันเห็น มันเข้าใจในสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้ก็คือ โอ้ เราถูกพันธนาการด้วย ความรู้ความเข้าใจถูกพันธนาการด้วยตัวตนด้วยสิ่งที่ร้อยลัดเอาไว้ทั้งสิ้นเลย ก็บอกตรงๆว่าวันนี้ เราได้ปลดปล่อย แล้วการได้ปลดปล่อยเราก็รู้วิธีการปลดปล่อย รู้สูตร รู้วิธีการทำแล้วพอได้มาร่วมกัน ก็จะขอ เอาประสบการณ์ของตัวเองและความรู้ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เนี่ยมันปลดปล่อยอะไรไปมั่ง ด้วยคาถาสามบท ที่ ท่านอาจารย์ทรงวุฒิให้มานั่นแหละ คาถานี้ก่อนจะจากกันนะทุกคนขอให้จำคาถาบทนี้ไว้ว่า ไม่หนี ไม่สู้ รู้เท่าที่มันเป็น แต่ไม่ใช่ว่า ท่องไว้จนกระทั่งนะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่ใช่ คือเมื่อเราไปเจอสถานการณ์แบบไหนๆก็ตาม สถานการณ์นั้นแม้มันจะเกิดความพอใจก็ตาม เกิดความเครียดแค้นชิงชังก็ตามเกิดความอาฆาตมาตร้ายหรือเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นในปัจจุบันขณะนั้นเนี่ย เรานำคาถาบทนี้มาใช้ได้เลย ใช้ได้ตรงไหน สมมุติว่าเราไปเจอการทะเลาะเบาะแว้ง ไปเจอสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็น อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย เราในตัวเราเองในจิตใจเราเองเราก็จะรู้สึกว่า โอ้โห ทนไม่ไหวว่ะแบบนี้ กูหนีดีกว่าอย่างเงี้ย อันนี้เรียกว่าหนีทั้งหมดที่จะพูดนี้คือเป็นเรื่องของนามธรรม เรื่องของความรู้สึกที่เราเป็นทั้งนั้น เราก็สู้ จะสังเกตไอ้สิ่งที่มองเห็นได้ชัดที่สุดก็คือความโกรธนะครับ ความโกรธ เวลาเราไปไม่ถูกใจกับอะไรเนี่ย เราจะมีความไม่พอใจคือมีความโกรธเกิดขึ้นในตัวเอง แล้วเราก็หนีหนีแล้วก็แล้วไปซะหมดจบ อย่างนี้ไม่ได้อยู่ในคาถาบทนี้นะครับ แล้วยังไงถึงจะอยู่ในคาถาบทนี้ คาถาบทนี้ก็บอกไม่หนีเว้ย ไม่หนีอ๋อเราไม่หนีไม่หนีใคร ไม่หนีไอ้คนนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่หนีตัวเราเองนี่แหละ คือความรู้สึกนี่มันจะเป็นก้อนเป็นปม เป็นอาการที่เกิดขึ้นในตัวเรา เห็นมัน พอเห็นมันปุ๊บ เราเข้าใจเลยว่าโอ้ นี่มันทุกข์นะ มันทุกข์ถ้ากูหนีไปแล้วกูคงไม่ทุกข์ แต่หนีไปแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ เพราะในโลกนี้มันจะต้องเกิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ไม่หนีนี่ก็คือ ตั้งหลักสู้กับมันปักหลักสู้กับมัน สู้ก็คอยสังเกตดูว่า ความโกรธนี่มึงเป็นแบบนี้เนาะตุ๊บตุ๊บตบตบร้อนร้อนวูบวูบวาบวาบ ก็เราก็จะเห็นอยู่อย่างนี้สักเดี๋ยวสักพักมันก็จะจางไปหายไป หายไปแน่นอน อันนี้ก็พูดหลายครั้งแล้ว หายไป ตัวเองจะเป็นสักขีพยานตัวเองได้ นี่เรื่องของความไม่หนี ไม่สู้ ไม่สู้ก็คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่เราจะต้องไปหักล้างเขาเอาปืนไปยิงเขาเอาอะไรไปแก้แค้นเขาทำลายเขาเพื่อให้เขาตายไปจากเราอะไรต่างๆพวกนี้นี่หมายถึงภายนอกที่ต่อสู้กันแต่ภายในที่จิตใจที่เราเกิดความ ขุ่นมัวเกิดความ เศร้าหมองอะไรพวกนี้มันอยู่กับเรา เราก็ไม่ต้องสู้ เราก็ไม่ต้องไปหักล้างอะไรแต่เราก็ใช้วิธีเดิมนี่แหละ นิ่งดู ดูมันเห็นมันสักเดี๋ยวมันก็หายไปเหมือนกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้ว อาการที่สามคือบทที่สามก็คือ ไม่หนีไม่สู้ รู้เท่าที่มันเป็น เป็นแค่ไหนคือรู้แค่นั้น รู้อยู่แค่นั้น เราจะเห็น ทุกเวลาทุกขณะที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเห็นอยู่แค่นี้สามตัวแค่นี้ มีการสู้มีการไม่สู้ มีการไม่หนีไม่สู้รู้เท่าที่มันเป็นอยู่แค่นี้ถ้าเราใช้อันนี้มาใช้กับชีวิตประจำวันบ่อยๆเนี่ย เราจะอยู่เหนือมัน เราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องนิดหน่อยเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดา ประสบการณ์ของพ่อดิษฐ์เคยเห็นสิ่งนี้มา แล้วก็มั่นใจว่านำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ แล้วไม่ใช่เพียงเฉพาะแค่นั้นนะครับ ที่ว่าไม่เฉพาะแค่นั้นก็คือ เราอยู่กับมันเฉยๆเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นเล็กน้อยปล่อยมัน รู้มัน เดี๋ยวมันก็ดับไป <laughs> เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยแต่บางทีนี่โอ้โห มันก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกันเพราะสิ่งเหล่านี้มันเราไม่เคยชินกับมัน เราก็จะ ทำได้ยาก ทำได้ยากเพราะว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะ คุณต้องมาฟังฉันก่อนสิเห็นไหม ฟังก่อน จะไปอธิบายไปชี้แจงให้เขาฟังอย่างนั้นอย่างนี้นี่ต่างๆพวกนี้ แต่ถ้าเรานิ่งเฉยครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็ไอ้น้ำหนักของความ ไอ้น้ำหนักของความทุกข์ตัวนั้นมันก็จะค่อยเบาลงเบาลง เห็นอยู่อย่างนี้ทำบ่อยครั้งร้อยครั้งพันหนมันก็จะเห็นชัดเจนขึ้นเห็นน้ำหนักที่มันเบาลง แล้วตัวรู้คือตัวผู้รู้ของเราก็จะมีเรี่ยวแรงมีน้ำหนักขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไร แล้วแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอที่จะมาเอาไอ้ให้หาทางให้หลุดพ้นน่ะ มันสงสัยนะ มันแค่นี้ได้ยังไง แค่นี้มันไม่ใช่นี่เนี่ยเห็นไหม ตัวไอ้ตัวเสี้ยมไอ้ตัวที่อยู่ข้างใน เราก็จะว่าเว้ยมันต้องมีมากกว่านี้สิ มันถึงจะพ้นทุกข์ได้ ไอ้แค่หลุดพ้นจากอะไร เราก็ทำไปเอาถ้างั้นก็ไม่ต้อง แต่กูก็ยังยืนหยัดอยู่บนถนนเส้นนี้อยู่ ยืนหยัดอยู่กับมันตลอด คือมันจะมีผลอะไรหรือไม่มีผลอะไรไม่สำคัญ สำคัญแต่ว่าเราอยู่บนคาถาบทนี้ ไม่หนีไม่สู้ รู้เท่าที่มันเป็น อยู่ตลอดเวลา มันจะส่งผลมาเองครับวันหนึ่ง แล้วถ้าจะเห็นความอัศจรรย์ของตรงนี้ ว่าไอ้การที่อยู่เหนือโลกนั้นมันเหนือยังไง เหนือโลกก็คือเหนือใจตัวเอง เหนือความกดดัน เหนือตัวตนของเรา ที่มีความโกรธที่มีความไม่พอใจที่มีความอาลัยอาวรณ์ จริงๆแล้วเราจะไปเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นมายาทั้งนั้น ไม่มีอยู่จริงเลย นั่นคือคำตอบ แต่อันนี้พูดไป บางคนก็นึกอยากนะเฮ้ยอยากจะเป็นอย่างนั้นวะ ลุงดิดนี่แกโม้เปล่าวะก็มี แต่จะโม้หรือไม่โม้ก็ช่างลองยืนหยัดอยู่บนถนนเส้นนี้ลองดู สักวันหนึ่งคำตอบออกมา คำตอบออกมาคืออะไร คำตอบมันจะบอกเราว่า ไม่มีอะไรหนี ไม่มีอะไรหนีเลย เพราะมันไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปสู้ ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า รู้เท่าที่มันเป็นต้องไปรู้อะไรไม่เห็นมีอะไรรู้เลยว่างเปล่าไปทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมายาทั้งสิ้นเป็นของไม่มีอยู่จริงทั้งสิ้น เกิดขึ้นมาได้ด้วยความคิด ของเราเอง คิดว่ามันมีความโกรธ มันก็ยืนยันความโกรธให้เราเห็น คิดว่าเรามีความดีใจมันความดีใจนั้นก็เกิด คิดว่าเรามีความเสียใจมันก็ความเสียใจ เราจะค่อยแกะรอยมันไปเห็นร่องรอยของบ่อเกิดของทุกข์ บ่อเกิดของ มายาตัวนี้ไม่ได้มีที่ไหนเลยเกิดมาจากความคิดของเราแท้ๆเห็นใหม่ๆก็ยังเลือนลางอยู่ นะ แต่พอมันชัดเจนขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่า โอ้ ไอ้ที่เรามาหลงนี่มันแค่นี้เองนี่ แล้วเราจะไปหาอะไรอีกที่ยิ่งกว่านี้ ที่เราพ้นนี่มันพ้นจากอะไร มันพ้นจากสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมพ้นจากนายกนายขอ พ้นจาก โลกสงสารอะไรเหรือไม่ใช่ สำหรับตัวเองยืนยันว่าไม่ใช่ แต่มันจะใช่ตรงที่ว่ามันพ้นจากข้าพเจ้านี่เองพ้นจากตัวเราเองนี่เอง คือตัวเราเองนี่มันเดิมมันก็ไม่มีอยู่แล้ว มันก็สร้างให้มันมีขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นนั่นขึ้นมาสร้างโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะ เขาเราก็สร้าง เราเราก็สร้าง หลวงตามหาบัวนี้มักจะพูดตลอดเวลาว่า ไอ้ภูเราภูเขานี่แหละ ที่มันทำให้เราทุกข์น่ะ เห็นมันไหมคล้ายๆก่อนเราฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจเลยเอ๊ะภูเราภูเขานี่มันเป็นยังไงเนาะ จนกระทั่งประสบการณ์ของตัวเองเข้าไปสัมผัสเข้าไปเห็นแล้วว่า โอ้มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันอยู่ที่ความคิด ที่มันปั้นแต่งขึ้นมา ปั้นแต่งขึ้นมาแล้วมันมีแรงสนับสนุน มีผู้อยู่เบื้องหลัง ที่ให้การสนับสนุนว่า มันใช่ว่ะแบบนั้นล่ะมันถึงใช่ แบบนี้มันไม่ใช่ มันตัวยุแยงตะแคงรั่วนี่ก็คือตัวความคิดอีกแหละ มันปั้นแต่งของมันขึ้นมาอีก เนี่ย มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาเรื่อย แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเรามีประสบการณ์เราก็จะทันเกมเหมือนทันเกมมายาของสิ่งเหล่านี้ ยืนยันว่าถ้าเราถือคติสามบทนี้ไว้ แล้วเรามานำมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ต้องหวังผล ไม่ต้องอยากได้ ไม่ต้องอยากเป็นอย่างที่หลวงดิษพูด เฉยๆมีก็ได้ไม่มีก็ได้รู้ก็ได้ทันก็ได้ไม่ทันก็ได้อยู่เฉยๆมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันเพราะนั่นไม่ใช่เรา ทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นมันไม่ใช่เรา ทั้งหมดที่ปรากฏขึ้นมันก็ไม่ใช่เขา มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่ไม่มีตัวมีตน แต่มันมีขึ้นมาได้เนื่องจากความคิด คิดว่ามีมันก็มีคิดว่ามันไม่มีมันก็ไม่มี อันนี้คือคาถาบทเดียว ที่ลุงดิษขอ เอาเป็นของฝาก ซึ่ง ความจริงอ่ะลุงดิษก็ยืมมาจากอาจารย์ เราฟังอาจารย์แล้วเราขึ้นใจไง มันจริงหรือเปล่าเนาะอาจารย์มา เรานำมาใช้เลยแต่ไม่ใช่ทันทีนะเมื่อมีประสบการณ์ขึ้นมามันถึงนำมาใช้ได้ ในขณะเดียวกันที่บางทีเนี่ย ถ้าเราเจ็บป่วยนะ ถ้าเราเจ็บป่วยที่มัน มีอาการทางเวทนาทางสูงมาก เราก็เห็น แล้วตัวนี้เราก็นำมาใช้ได้ เนี่ย มันแค่นี้จริงๆนะความจริงมันไม่ได้ยากอะไรเลย ไม่ได้ยาก มันเรื่องง่ายๆเราทำให้มันยากเองอ่ะ เราทำไมมันโง่ไหมเนี่ยดีว่าไม่ตายซะก่อนนะ ตอนนี้มัน80กว่าแล้วดี ยังมีโอกาส รู้ตัวแล้วก็ขอนำสิ่งนี้ที่เป็นประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริงของตัวเองเนี่ย นำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนใครจะนำไปปฏิบัติ แล้วเข้าใจ แล้ว ได้ผลเมื่อไหร่ก็ตามหรือไม่ได้ผลก็ตาม เป็นส่วนตัวของบุคคลนั้น เท่านั้นในส่วนนี้อันนี้คือของฝาก ในวันสุดท้าย จาก พ่อดิษ
ขอบพระคุณมากค่ะ
<laughs> ครับ